ท่านประธานครับ
ท่านครับ ผมขอ
ผมไม่อยากตอบโต้
มันไม่เป็นธรรมกับผู้ชุมนุมนะคะ
ท่านประธานครับ
แล้วอย่าชี้หน้านะคะ
ผมขอประท้วง
โอเคครับขอโทษครับผมไม่ยุ่งกับท่านดีกว่า
ผู้ประท้วงครับ
ผมไม่ได้ใช้
ขอรู้
ถมของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ลุกขึ้นประท้วงท่านนายกรัฐมนตรีนะคะดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
มีคนต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
ระมัดระวังที่สุดก็คืออย่าเอาต่างประเทศ เข้ามาเกี่ยวข้องกับกิจการในประเทศไทยเรามีอธิปไตยแผ่นดินของเราอย่าเอาเข้าเข้ามา มันอันตรายที่สุดเลยช่วงนี้เป็นช่วงของการควบอำนาจกันอยู่ มันไม่ใช่มีปัญหาเฉพาะเราอย่างเดียวนะครับก็ขอเตือนไว้เท่านั้นเอง
การกล่าวหาผู้ชุมนุมว่ามี
ท่านประธานที่เคารพครับผมขอประท้วง
มีมีคนต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
ครับท่านท่านประธานครับผมขอประท้วงประท้วงผู้ประท้วงครับ
ท่านมีหลักฐานอะไรคะ ท่านพูดอย่างนี้ท่านมีหลักฐานอะไรบ้างให้ท่านเอามาแสดงค่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ ผมขอ
ผมไม่อยากตอบโต้
มันไม่เป็นธรรมกับผู้ชุมนุมนะคะ
ท่านประธานครับ
แล้วอย่าชี้หน้านะคะ
ผมขอประท้วง
โอเคครับขอโทษครับผมไม่ยุ่งกับท่านดีกว่า
ผู้ประท้วงครับ
ผมไม่ได้ใช้
ขอรู้